สวัสดีครับ พบกับ Reference ทั่วไทยกับวุฒิชัยครับ วันนี้จะพาผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ที่นั่นแหมมีลุงแสบครับ ไปเข้าไปที่วัด บอกว่าจะจัดงานศพเสร็จแล้ว เที่ยวสั่งของไปทั่วเลยครับ ท้ายสุดไม่มาครับ จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ นายเกษม อู่ตะเพานะฮะอายุ 36 ปี หัวหน้าฝ่ายฌาปนกิจนะครับ วัดป้อมวิเชียรโชติการาม พระอารามหลวงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครร้องเรียนผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ว่าถูกชายวัยสูงอายุนะหลอกให้เปิดศาลาสวดศพ พร้อมสั่งข้าวของเครื่องใช้อาหาร เพื่อจัดในการเลี้ยงแขก ทั้งจากภายในวัดและนอกวัดนะครับ ก่อนที่จะเบี้ยวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้ความเสียหายให้กับทางวัด และพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกหลอก นายเกษมเล่าให้เราฟังว่านะครับ มีผู้ชายอายุประมาณ 60 ปีครับแต่งกายดีครับ เข้ามาติดต่อที่สำนักงานของวัด เพื่อขอเปิดศาลาสวดอภิธรรมศพ โดยอ้างว่าจะนำศพเข้ามาที่ศาลาวัดประมาณช่วงเที่ยง พร้อมทั้งสั่งให้ทางวัดจัดเตรียมเต็นท์3หลัง น้ำดื่ม พัดลม และสั่งให้จัดเตรียมข้าวต้ม 70 ชุด เพื่อเลี้ยงแขกที่จะมาในงาน นอกจากนี้ชายดังกล่าวยังได้หลอกพ่อค้าแม่ค้าขนมจีบนะฮะบริเวณหน้าตลาดสดมหาชัย โดยให้นำขนมจีบมาแจกในงานศพ และอ้างว่าจะเหมาขนมจีบจำนวน 1,500 ลูก พร้อมกับให้พ่อค้าแม่ค้าเข็นรถนะฮะมาที่ศาลาวัดในช่วง 10 นาฬิกา รวมทั้งนะฮะชายดังกล่าวเนี่ยก็ยังได้หลอกแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในละแวกตลาดว่าจะต้องการซื้อลอตเตอรี่จำนวน100 ใบ เพื่อมาแจกเป็นของชำร่วยภายในงานศพ แต่เมื่อถึงเวลาชายดังกล่าวไม่มาครับศพก็ไม่มีครับ ทิ้งความเสียหายไว้ให้กับทางวัดครับ ก็จะขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณสุชาติแตงมา ผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรสาคร พบกับ Reference ทั่วไทยกับวุฒิชัยได้ใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ